ครูน้ำขอวาดในรูปละกัน อ่า เหนือคือขึ้นบนหัวเราเนี่ยเหนือ นี่คือเหนือ ใต้ ตะวันออกคืออยู่ขวา ตะวันออกคืออยู่ขวา แล้วก็ตก โอเคนะ อ่ะ แล้วก็ทิศที่อยู่ระหว่าง ที่อยู่ระหว่างทิศหลักเนี่ย จะมีอีกสี่ทิศ เป็นทิศรองใช่ปะ ทำมุมเท่าไหร่กับทิศหลักนะ สี่สิบห้า ใช่ปะ สี่สิบห้า องศา มีอะไรบ้างอะ ออก ออกเฉียงเหนือ น้ำทำไอ้นี่ดีกว่า ออกเฉียงเหนือ โอเคไหม มันจะอิงกับทิศแนวนอนก่อน แล้วมันค่อยบิดขึ้น ออกบิดไปทางไหนอะ บิดไปทางเหนือ ถ้าออกบิดลงใต้ก็เรียกออกเฉียงใต้ ถ้าตะวันตก บิดลงล่างก็เรียกตกเฉียงใต้ ถ้าตะวันตกบิดขึ้นบนก็เรียกตกเฉียงเหนือ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย เอาแนวนอนก่อน แล้วดูว่าบิดไปทางไหน โอเค อ่ะ ต้องเขียนชื่อทิศไหม ไม่ต้องเนาะ ไม่ต้องทุกคนโอเคหมด อ่ะ คราวนี้วาดรูปละ น้ำยืนอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของข้าว น้ำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของข้าว ถามว่าข้าวอยู่ตรงไหน เขียนข้าวก่อนแล้วกัน อ่ะ นี่คือข้าว น้ำอยู่ออกเฉียงใต้ของข้าวนะ หนูวาดรูปแล้วมันต้องได้รูปแบบครูน้ำนะ ฟึบ น้ำอยู่ออกเฉียงใต้นะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ของข้าว นี่คือน้ำ ใส่จุดไว้ด้วย อ่ะ ใครเริ่มเห็นแล้วว่า เอ้ย ผิดตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า น้ำอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของข้าว โอเคไหม ออกเฉียงใต้ หลังจากนั้นระยะทางประมาณนี้ ประมาณนี้ กล้ายืนอยู่ทางทิศเหนือของน้ำ กล้าอยู่บนหัวน้ำเลยทิศเหนือ บางคนนะ วาดรูปแล้วจบแค่ตรงนี้ ก็เลยหนูเลยไปตอบว่าทิศตะวันตก หนูเห็นคำว่าระยะห่างระหว่างน้ำกับข้าวและกล้ากับข้าวเท่ากันปะ มันต้องยาวขึ้นไปอีกลูก มันต้องยาวขึ้นไปอีก มันคล้ายๆสามเหลี่ยมหน้าจั่วเลยข้อเนี้ย อันเนี้ยคือกล้า มันจะเลยขึ้นไปอีกนิดนึง เส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากัน นึกถึงเราวาดรูปวงกลมเลย เออ นึกถึงเราวาดรูปวงกลมแล้วตรงนี้เป็นเส้นรัศมีอะ นึกออกปะ ครูน้ำต้องย่อหน่อยละ เออ นึกถึงเราวาดรูปวงกลมอะ แล้วมันต้องเป็นเส้นรัศมีอะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้กล้ามันจะยืนเลยข้าวขึ้นไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยเป็นที่มาว่าข้อนี้เลยตอบว่าทิศตะวัน เอ่อ ตกเฉียงใต้ เขาบอกว่าข้าวยืนอยู่ทางทิศใดของกล้า คำว่าของกล้าเนี่ยหนูต้องไปยืนที่กล้านะ ยืนที่กล้า แล้วมองมาที่ข้าวค่ะ ของใครยืนตรงนั้น แล้วมองมาอันนี้เรียกว่าตะวันตกเฉียงใต้ โอเคไหม ตะวันตกเฉียงใต้ ครูน้ำอยากจะใช้คำพูดของครูวันอีกสักรอบหนึ่ง ข้อยากทำได้ ข้อง่ายไม่พลาด